พุทธังสรณังคัจฉามิ
เมืองนครปฐม ถิ่นฐานต้นกำเนิดพระเกจิผู้เรืองวิทยาคม เครื่องรางวัตถุมงคลแต่ครั้งโบราณในอดีตที่โดดเด่น เห็นจะไม่มีใครเกินหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว ห่วงเวลาในปัจจุบัน พระเครื่องหลายต่อหลายรุ่นที่ออกมาให้บูชามากสุด ต้องยกให้หลวงปู่เจือปิยสีโล ศิษย์สายหลวงปู่เพิ่ม รับวิชาตกทอดจากปู่บุญมาทั้งหมด ด้วยความที่หลวงปู่เจือ มีเมตตาเป็นที่สุด มิเคยขัดลูกศิษย์อธิษฐานจิตให้โดยไม่มีคำปฏิเสธ ล่าสุด กำลังเป็นที่ฮือฮาในกลุ่มนักสะสมพระเครื่อง หลายต่อหลายท่านต่างก็ให้ความเห็นตรงกันว่า เป็นรูปแบบที่สวยงามมาก ขนาดกำลังพอดี มีความงามเป็นเลิศ รายละเอียดคมชัดทุกสัดส่วน มีความพริ้วซ้อนไว้ด้วยความดุดัน เป็นเครื่องรางที่ฝีมือชั้นเทพจริงๆ ตั้งแต่อดีต ที่มีการจัดสร้างขึ้นอย่างมากมายหลายสำนัก ต้องยอมรับว่ารุ่นนี้มีความสวยงามเป็นที่สุดกว่าที่ผ่านมา และถือได้ว่า เป็นวัตถุมงคลรุ่นแรกของหลวงปู่เจือที่กล่าวมานี้ก็คือรุ่นเจริญโชควัฒนา รุ่นนี้มีสองแบบ ประกอบด้วย หนึ่ง ท้าวเวสสุวรรณลอยองค์ขนาดสามเซนติเมตร สร้างจากเนื้อโลหะที่มีส่วนผสมของชนวนมวลสารศักดิ์สิทธิ์มากมายเช่นแผ่นยันจานจากเกจิอาจารย์ทั่วประเทศกว่าแปดร้อยแผ่น สังฆวานอนตรึงส่วนบนพระอุโบสถสามแห่ง โลหะศักดิ์สิทธิ์ส่วนตอนบนยอดเจดีย์ยอดพระธาตุแปดแห่ง คันช่องจีนโบราณสมัยราชวงศ์ต่างๆรวมสิบเก้าชิ้น และมวลสารโลหะธาตุสำคัญอีกเป็นจำนวนมาก นอกจากเนื้อปกติทั่วไปแล้ว ที่พิเศษคือเนื้อสะเก็ดดาวเป็นการรวมแร่สะเก็ดดาวห้าชนิดจากต่างประเทศ มาหลอมหล่อสร้างเป็นเนื้อที่พิสดารมีความสวยแปลกตาแบบที่ไม่เคยมีใครจัดทำขึ้นมาก่อน และเนื้อเมฆสิทธิ์ที่มีสีเหลือบเขียวปีกแมงทับ ที่จริงแล้วมีไม่น้อยเลยที่ยังเข้าใจว่าท้าวเวสสุวรรณเป็นยักษ์ยืนเฝ้าหน้าวัด แท้ที่จริง องค์ท้าวเวสสุวรรณมหาเทพแห่งเทวดาสถิตบนสวงสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา มีอิทธิฤทธิอานุภาพเลิศล้ำ มีอาณาเขตปกครองกว้างใหญ่มหาศาลประจำทิศอุดร บำเพ็ญบารมีหลายพันปี ทรงได้รับพรจากพระอิศวรพระพรหมให้เป็นราชาแห่งยักษ์และภูตผีปีศาจ แม้เพียงเอ่ยชื่อมหาเทพเวสสุวรรณ ภูตผีปีศาจหลีกหนีไปไกลเป็นร้อยโยชน์สิ่งอัปมงคลไม่กล้าเยื้องกลายเข้าใกล้ แท้จริงแล้ว มหาเทพเวสสุวรรณพระองค์ทรงเป็นราชาขุมทรัพย์แห่งมหาเศรษฐีความมั่งคั่งร่ำรวยและเงินทอง เมื่อใดที่บูชาท่าน ลาภสักการะแก้วแหวนเงินทองจะหลั่งไหลมาดังหาฝน หลักฐานในตำราระบุนามท้าวเวสสุวรรณ ล้วนมุ่งหมายทางมหาเศรษฐีมั่งมีทรัพย์ในศาสตร์ของชาวจีน ยังบ่งบอกตรงกันว่า ท้าวเวสสุวรรณก็คือ องค์ไฉสิงเอี้ยเทพเจ้าแห่งโชคลาภและการเงิน สอง ขุนเพชรสาริกาโกยทรัพย์ขนาด หนึ่งจุดหก เซนติเมตรเป็นขนาดเล็กปุ้มปุ้ยน่ารักสร้างจากเนื้อชนวนโลหะชั้นเยี่ยมปรากฏเลขยันต์อักขระที่หลวงปู่เจือกำหนดให้ล้อมรอบเต็มตัว ที่สำคัญตัวขุนเพชรอุดผงมวลสารศักดิ์สิทธิ์กว่า หนึ่งพันสองร้อย ชนิดที่รวบรวมจากทั่วประเทศนานนับสิบปีเช่น มหาว่านนกกาฝากหนึ่งร้อยสามสิบหกชนิด เนื้อผงยาจินดามณีหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วของดั้งเดิมที่หลวงปู่สร้างขึ้นครั้งอดีต ผงพุทธคุณบรมครูสีพึ่งและเทียนชัยหนึ่งร้อยพิธี ด้วยเหตุนี้ จึงมีพุทธานุภาพดีในด้านมหาเสน่ห์รันจวนจิตชวนให้หลงไหลเจริญในลาภยศเรียกโชคลาภเงินทองไหลมาหนุนเกื้อกูลดวงชะตาให้รุ่งเรืองป้องกันภัยพิบัติทั้งปวง วัตถุมงคลทั้งสองแบบ หลวงปู่เจือท่านเมตตากำหนดยันประจำตัวของท่านให้เพื่อความเข้มขลังมากขึ้น เสียเจ็ดนามนี้ ไม่มีใครไม่รู้จักกล้าการันตีทำงานทุ่มสุดชีวิตรับรองถึงความสวยงามที่โดดเด่นกว่าใครๆมวลสารศักดิ์สิทธิ์ต่างๆมากมายที่กล้าทุ่มเทรังสรรค์งานอย่างตั้งใจ เพื่อมอบให้ผู้บริโภคมีความมั่นใจในการบูชา บนพื้นฐานคุณภาพและความซื่อสัตย์ตลอดไป ผู้ใดสนใจติดต่อสั่งจองได้ที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า สาม หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด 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 สาม เจ็ด หนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์พระเครื่องชั้นนำทั่วไป
ณโสดสายให้มิ่งขวัญจำเริญงามณเบื้องหลังถัดไปแต่ปลายผม พระโสภิตมุนีสมสุริชาน เชิญประทับนับนิรันดร์อนันต์กาล ดลบันดาลสีส